Give a Hired Specialist Character a Command เราจะต้องสั่งคำสั่งให้กับ เอ็น พี ซี Specialist ที่เราจ้าง เอ็น พี ซี Specialist เนี่ยนะคะ มันมีหลายตัวใน map เลย อันนี้เป็นแค่บางส่วนที่มันมีใน map เพราะว่าจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ อย่างเช่นที่ Streamy Spring ก็จะมีน้อง Slash นะคะ แต่ว่าเราจะยึดตำแหน่งตามในนี้แล้วกันค่ะ ทรายจะไปที่ซ้ายล่าง เพราะว่ามันค่อนข้างไกลไม่น่าจะมีคนมาจุดเดียวกับทราย พวกนี้มีจุดละตัวนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นก็ถ้าไปใกล้เส้นทางรถเนี่ยอาจจะต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นค่ะ มาถึงกดคุยนะคะ แล้วก็ hire character ตัวนั้นๆ แล้วก็จ่ายเงินนะคะ สองร้อย ทองตัวนี้ราคาดีมาก วิธีการสั่งนะคะ กดเมาส์กลาง มันจะขึ้นคำสั่งขึ้นมาที่หน้าจอ แล้วก็เลือกอะไรก็ได้หนึ่งครั้งนะคะ เราสามารถทำ เอ่อ เราสามารถสั่งให้น้องหยุดเดิน ไปตรงตำแหน่งนั้นๆ เลิกจ้าง แล้วก็ชุบเพื่อนได้ในกรณีที่เราล้มหรือว่าเพื่อนล้มแล้วตี้ยังไม่แตกนะคะ ตัวนี้ใจดีให้กระสุนด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการจ้างนะคะ เอ่อ สำหรับคอมเนี่ยใช้เมาส์กลางนะคะ สำหรับคอมใช้เมาส์กลางกดที่ตรงสกอร์เมาส์ค่ะ กดลงไปหนึ่งทีไม่ต้องกดหมุนนะคะ กดลงไปหนึ่งทีมันจะขึ้นคำสั่งแล้วก็ลากเมาส์เอาว่าเราจะให้น้องทำอะไร แล้วก็สามารถที่จะเลิกจ้างได้ด้วยนะคะ ของฉันจะเป็นกดตัว F ค้างค่ะ อ่า ในคอนโซลไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าของเพื่อนๆเป็นอะไรทรายไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่ได้เล่นคอนโซลนะคะ ขออภัยด้วย เอาตรงๆนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แปลกดีค่ะ เพราะว่ามันจะคอยให้กระสุนอยู่เรื่อยๆนะคะ ความสามารถอื่นก็ไม่มีแต่ว่าถ้าใครเป็นพวกขาดขาดแคลนกระสุนนะคะ ตัวนี้ถือว่า work เลยแหละ เพิ่งเคยจ้างเหมือนกันนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก